Ride with the mob, Hamdulillah. Check in with me and do your job. Earth is the name, been baller than the chain. Torn off for the watch, Prezi plain Jane.
กราบสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านทุกเพศทุกวัยทุกอาชีพกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมวีมีทีวีนะฮะแล้วก็จะมีน้องชายผมนะครับ อยู่ข้างๆด้วยนะฮะก็อย่างที่เห็นนะครับ นี่ก็คือผมจะมารีวิวบ้านผมนะครับ บ้านผมก็อยู่ข้างในนู้นนะฮะ
ใช่แล้ว
ใช่แล้วใช่ครับบ้านอยู่นู้น
ใช่แล้ว
ไอสัตว์ตลกไอเหี้ย โอเคคุณผู้ชมนี่เราจะเข้าไปในบ้านที่ผมอยู่นะครับ บ้านที่จะเรียกว่าบ้านโง่หรือบ้าน
นี่วิธีเข้าก็ประมาณนี้
Nice.
ไม่ต้องเข้าประตูนะ ประตูมันไม่เถื่อนดิต้องเข้านี้เถื่อน
อย่างนี้นี่เอง
นี่
นี่ก็คือบ้านที่ผมอยู่นะครับ ที่จริงก็ไม่ได้อยู่บนบ้านหรอกครับ ผมอยู่ใต้ถุนครับ
What? What the fuck?
บ้านหลังก็ไม่ได้ใหญ่โตมากมายนะครับ แล้วก็จะมีกระต๊อบนะครับ เดี๋ยวเราจะเชิญเดินดูกันนะฮะ
อัญเชิญจุดธูปอัญเชิญ
<laughs> อันเชิญฟองนี่ นี่ก็คือสวนต้นไม้ที่ตาผมปลูกไว้นะครับ ข้างๆก็จะมีต้นกล้วยนะครับ แล้วก็จะมี กองขวดนะ <laughs> กองขวด ก็จะมีคอกไก่ครับ ซึ่งไก่แจ้ก็จะมีประมาณสัก 4-5 โล <laughs> เยอะมากนะครับ ข้างๆบ้านก็จะก่อสร้างกันอยู่นะ นี่เป็นบ้านที่น้าผมอยู่นะครับ ก็ตรงนั้นเป็นห้องน้ำครับ มีห้องขี้ <laughs> สองห้อง แล้วก็จะมีเป็นทางด้านของห้องน้ำห้องหนึ่ง อันนี้ก็เป็นต้นไม้ครับ เครื่องซักผ้าครับ ดูข้างหลังบ้านด้วยทุกคน หลังบ้านจะเป็นเสาโง่ๆอย่างนี้นะครับ เคยเป็นบ้านมาก่อนนะครับ แต่ว่ารื้อแล้วก็ยังไม่ได้สร้างครับ ขี้เกียจสร้าง ตรงนี้จะเป็นโอ่ง นี่ก็เป็นเล้าไก่อีกเล้าหนึ่งนะครับ ตัวก็จะเป็นที่ล้างจานแบบสุพรีมนะครับ
ใช่ใช่คนรู้เลย
ส่วนนี้ก็คือหลังบ้านนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูบนบ้านกันดีกว่าเนาะ
ใช่ใช่
แล้วเราค่อยมาที่ผมอยู่กันนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ขึ้นไปเลย ก็จะมีหมาอยู่ประมาณ 2-3 ตัวนะครับ ตรงนี้จะเป็นที่นอนตาผมนะ อันนี้น้องชายผมนะ
นี่ในหมา
นี่ ดูดิ น้องๆแม่งยั่วเยี้ยกันเลย ตู้เย็นนะ ตรงนี้เราก็อาจจะคุ้นๆกันแล้วนะครับ ว่ามันคือตรงไหน ใช่แล้วครับ มันก็คือครัวโง่ๆของเรานั่นเองนะครับ ไก่ผัดต้นหอมมันเองนะ ก็จะมีแค่นี้นะ เดี๋ยวเราจะลงไปที่พีคที่สุดของเราก็คือ
พีคที่สุด
ข้างล่างบ้านของเรานั่นเองนะครับ
นี่นะครับ
กูเดินลงบันไดกูจะตายวันไหนวะเหี้ย
ส่วนบ้านนู้นก็
ไป เฮ้ยชุบ นี่ เป็นไง นั่นครับ นั่นคือที่นอนครับ ใช่ครับ ตรงนี้นะครับคือที่นอน จริงๆครับ ตรงนี้คือที่นอนจริงๆนะครับ แล้วนี่ก็คือที่เปผมเอาไว้นอนอีกที่หนึ่งครับตรงนี้นะ แล้วก็มีเปอีกเปหนึ่งนะฮะ ก็ คลิปนี้นะครับผมมาแค่แบบมารีวิวบ้านงี่เง่า
ใช่ใช่ใช่
<laughs> บ้านหลังเล็กๆนะฮะ ก็ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเรานะครับ วีมีทีวีแล้วก็อย่าลืมกดช่อง
จีนอะไรวะจำชื่อช่องไม่ได้
อย่าลืมกดติดตามช่อง B ค่าเดอะสกรีนด้วยนะครับ
เออใช่
แล้วก็อย่าลืมกดช่อง
กดทุกอย่างยกเว้น unsub กับ dislike วิกูดประจำช่องของเรา
ข่าวประจำช่องนะฮะ
แล้วก็
แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง พาย Channel นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ แล้วก็กดติดตามช่อง AJK TV ดูรายละเอียดทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปว่า2ช่อง3ช่องนี้เลยนะครับ
ครับใช่แล้ว
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดทุกอย่าง ยกเว้นกด dislike กับ unsub นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับผม ไว้เจอคลิปหน้าครับ
บ๊ายบาย เจอกันใหม่
อนาถาให้ไป
เออ โคตรเหี้ย